พรใดในโลกหล้าประทานมาโดยเร็วพลัน จงบังเกิดโดยอัศจรรย์ให้สิ่งนั้นโชคอุดม สวัสดีปีใหม่จ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ ปีใหม่นี้ขอให้สิงห์ทุกๆท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพกายแข็งแรงคิดหวังอะไรสมความปรารถนาทุกประการ สำหรับราศีสิงห์เป็นผู้ที่เกิดระหว่าง 16 สิงหาจนถึง 16 กันยาโดยประมาณนะ แต่ถ้าใครทราบเวลาเกิด วางลัคน์อยู่ที่สิงห์อันนี้จะตรงกว่า ในเดือนมกราคม ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของชาวสิงห์จรอยู่ในภพปุตตะเรือนพฤหัส ในด้านดีทำให้ชาวสิงห์ก็จะอารมณ์ดีขึ้นนะ มีเหตุมีผลมากขึ้นมองโลกในแง่ดี ไม่ชอบทำอะไรที่ซ้ำซากจำเจ ในระยะนี้จะเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์นะ อยากทำโน่นอยากทำนี่คิดโน่นคิดนี่เยอะแยะมากมาย มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้พบรักใหม่ ตอนนี้ชาวสิงห์ก็สดใสร่าเริงเหมือนเด็ก แต่ว่าในด้านที่ไม่ดีก็คืออารมณ์ก็จะเหมือนเด็กๆด้วยนะ เจ้าแง่แสนงอนเอาแต่ใจตัวเอง อาจจะมีเหตุผลน้อยไปสักนิดนึง แล้วดาวพฤหัสไปจรแจ้งผลอยู่ในภพอริ ชาวสิงห์จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะ กับหัวหน้างาน แล้วพุธหมายถึงคำพูดก็จรอยู่ในภพอริด้วยนะ เพราะฉะนั้นคำพูดพูดแล้วจะก่อให้เกิดปัญหา พุธมาจากลาภะ พุธมาจากกระดุมพระ พูดแล้วขัดลาภตัวเอง พูดแล้วขัดผลประโยชน์นะ อาทิตย์จรร่วมเกต ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่เสริมบารมี ดีในเรื่องของตำแหน่ง ใครที่กำลังลุ้นเรื่องหน้าที่การงานเรื่องตำแหน่งอยู่ สิงห์อาจจะต้องยอมนิ่งบ้าง ยอมลดมาตรฐานของตัวเองลงบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของศักดิ์ศรี บางทีอะไรที่มันมากเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีกับชาวสิงห์ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณลดซะจนไม่ได้มีความเป็นตัวของตัวเอง เพราะยังไงสิงห์คุณทนงในตัวเองอยู่แล้ว คุณมีความมั่นคง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงอยู่แล้ว เพียงแต่บางทีอะไรที่มันมากเกินมันจะกลายเป็นจากความมั่นใจ มันจะกลายเป็นอีโก้ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นในจังหวะแบบนี้ที่มีดาวไปลอยอยู่ในภพอริหลายๆดวง แล้วเสาร์เองก็จรเป็นเกษตรอยู่ในภพอริด้วยเนี่ย บางทีสิงห์อาจจะต้องลดระดับลงมานิดนึงเนาะ เสาร์เจ้าเรือนอริจรเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นถ้าสิงห์มีปัญหามันจะส่งผลระยะยาวนะทำให้การงานไม่ค่อยราบรื่น มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาเป็นระยะระยะ อาจจะมีการเปลี่ยนงานบ่อย หรือว่าการงานของสิงห์อาจจะไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรนะ ศุกร์เจ้าเรือนการงานเองก็จรเป็นประอยู่ในภพพันธุเห็นไหม มันมีโอกาสที่คุณจะตกงานได้ง่ายๆเหมือนกันนะหรือว่าการงานของสิงห์อาจจะเกิดอาการสะดุดยังดีที่อังคารเจ้าเรือนยังไปจรเป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะเรื่องงานยังพอเอาตัวรอดไปได้แต่ว่าก็ยังมีมฤตยูที่ คุมเชิงจอดร่วมอยู่กับอังคารเห็นไหมเพราะฉะนั้นบางทีอังคารเป็นดาวที่กล้าเกินมั่นใจเกินเสี่ยงเกินมันจะทำให้มีโอกาสผันผวนในเรื่องของการงานได้อยู่นะ ในเรื่องของการเงิน พุธเจ้าเรือนการเงินแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะด้วยก็จรอยู่ในภพอริเห็นไหมศุกร์การเงินอีกตัวหนึ่งก็เป็นประเพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินของชาวสิงห์เนี่ยมันค่อนข้างจะไหลออกมันไม่ค่อยไหลเข้านะหรือว่าถ้าไหลเข้ามันก็ไหลออกอยู่ดีนะไปชำระหนี้บ้างค่าใช้จ่ายจิปาถะบ้าง นะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเสียเงินเพราะบุตรหลานบริวารการเจ็บไข้ได้ป่วย แม้กระทั่งอยากได้ iPhone ใหม่ไหมเพราะพุธมันหมายถึงเครื่องมือสื่อสารด้วยบางทีไปลอยอยู่ในภพอริเครื่องมือสื่อสารคุณอาจจะเจ็บป่วยเอาเหมือนกันอาจจะเสียหายหรือสูญหายได้ถึงเวลาที่จะต้องได้ iPhone เครื่องใหม่ประมาณนี้นะ ในเรื่องของความรักความรักเป็นประเนาะสุขเป็นประ ก็ต้องระวังนิดนึงตอนนี้อย่าเพิ่งโฟกัสรอให้ศุกร์จรเข้าราศีธนูจะดีกว่าอีกไม่กี่วันแต่ก็ยังไม่ดีมากนักนะเพราะว่าพฤหัสเจ้าเรือนเขายังจรแจ้งผลอริอยู่ ในวันที่ 29 มีนาคมจนถึงปลายเดือนกันยาประมาณนะในของปี 64 พระพฤหัสจะยกเข้าราศีกุมภพปัตตนิเล็งลักชาวสิงห์ถึงช่วงนั้นเนี่ยความรักความสำเร็จความสมหวังต่างๆของชาวสิงห์จะดีกว่านี้เยอะมากชีวิตคุณจะเรียกว่าพลิกเลยนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้สิงห์อดทนนิดเดียวมีดาวลอยอยู่ในภพอริเยอะนะอดทนหน่อยสู้ๆในเรื่องของสุขภาพสิงห์ต้องดูแลเรื่องของสุขภาพมากๆพฤหัสเจ้าเรือนมรณะแล้วมาจรอยู่ในภพอริด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเจ็บป่วยตอนนี้มันป่วยนานคือถ้าไม่ป่วยคุณก็ไม่ป่วยเลยแต่ถ้าป่วยป่วยนานเพราะเสาอริเป็นเกษตรอยู่ป่วยนานป่วยเรื้อรังโรครักษาค่อนข้างยากเห็นไหมเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดีๆนะ โดยเฉพาะในเรื่องของตับไตเรื่องของปอดเพราะฉะนั้นอย่าไปอยู่ในที่ที่มีฝุ่นเยอะๆนะเรื่องของหลอดลมกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็น กรดไหลย้อนบางทีคุณเครียดมากประสาทลงกระเพาะปวดท้องได้อีกนะ วันที่ 6 มกราดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนสหัชชะจรเข้าราศีธนูภพปุตตะดาวเป็นมหาจักรแต่อย่างน้อยๆก็น่าจะดีกว่าดาวเป็นประเนาะแล้วศุกร์ในเรือนพฤหัสยังไงก็ยังเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะยังให้ผลดีกับชาวสิงห์อยู่บ้างแม้ดาวเจ้าเรือนพฤหัสจะไปแจ้งผลอยู่ในภพอรินั่นหมายถึงว่า สิงห์จะต้องเหน็ดเหนื่อยเพราะศุกร์มหาจักรมหาจักรเป็นดาวที่ต้องเหนื่อยเหนื่อยแบบมากๆคือต้องลุยต้องลงเต็มร้อยถึงจะประสบความสำเร็จคุณถึงจะชนะ เสาร์ที่จรเป็นเกษตรอยู่ในภพอริในด้านดีหมายถึงคุณจะฝ่าฟันคุณจะมีมานะแล้วก็เอาชนะปัญหาและอุปสรรคได้ในทุกๆเรื่องเพียงแต่มันต้องใช้ระยะเวลาแล้วตอนนี้ในเรื่องของดาวการงานคุณเป็นมหาจักร นะแปลว่ามันต้องเหน็ดเหนื่อยมันต้องลุยมันต้องเรียกว่าเอาเป็นว่าคุณเหนื่อยแบบไม่ธรรมดาเลยละกันนะโดยเฉพาะ สิ่งที่คุณทำงาน หรือว่าคุณต้องติดต่ออยู่กับลูกค้าเนี่ยเพราะปุตตะมันหมายถึงลูกค้าก็ได้เนี่ยใครที่ทำงานแล้วคุณต้องดีลตรงกับลูกค้าเนี่ยปวดหัวเลยล่ะคุณจะปิดการขายปิดการค้าแบบธรรมดาตอนนี้ไม่ได้คุณต้องหาวิธีการใหม่นะ ใครที่จะเริ่มงานอะไรใหม่ๆอยากให้ดูดีๆนิดนึงตัดสินใจดีๆเกี่ยวกับเรื่องงานนะเพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนเนี่ยศุกร์เจ้าเรือนเขาจรเร็วเข้าอริอีกดาวเสาร์เนาะบางทีการไปเริ่มต้นงานใหม่อาจจะยังมีปัญหามันอาจจะไม่ดีเท่าที่คุณคิดเพราะฉะนั้นตัดสินใจดีๆวันที่ 14 มกราคมดาวอาทิตย์ ดาวตนุรักษ์ดาวประจำตัวของคุณจรเข้าราศีมังกรภพอริเห็นไหมปัญหาเริ่มมาแล้วและเดี๋ยวปลายเดือนสิงงานเข้าหลายเรื่องมากเลยนะนี่เริ่มวันที่ 14 ก่อนเลยตัวคุณจรเข้าภพอริเพราะฉะนั้นปัญหาทั้งหลายทั้งแหล่ที่เกิดขึ้นเนี่ยสิงห์เองมีส่วนที่เข้าไปเกี่ยวข้องหรือตัวคุณเป็นคนเริ่มหรือตัวคุณต้องเป็นคนแก้ปัญหาเหล่านั้นด้วยตัวของคุณเองนะเพราะตอนนี้ พอตัวตนของชาวสิงห์เข้าสู่ภพอริเนี่ยคุณค่อนข้างดื้อและค่อนข้างมั่นใจในตัวเองเยอะเข้าเมืองตาหลิ่วแต่คุณไม่หลิ่วตาตามนะตอนนี้สิงห์ดื้อขวางโลกบอกไปซ้ายสิงห์ไปขวาบอกไปข้างหน้าสิงห์กลับบ้านนอนเลยคืออารมณ์เหมือนจะกวนๆนิดนึงนะแล้วจรร่วมพฤหัสมรณะอาจจะเป็นจังหวะที่สิงห์อาจจะสนใจศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของศาสตร์ลึกลับศาสตร์ที่มันโบราณโบราณถ้าใครทำแบบนี้กำลังไปเรียนไปศึกษาทำให้ตัวเองลำบากอันนี้แก้ดวงสิงห์ได้เยอะเลยนะคือทำให้ตัวเองอริทำให้ตัวเองลำบากทำให้ตัวเองมีอุปสรรคมีปัญหาไปนั่งเรียนหนังสือหลังขดหลังแข็งไปนั่งท่องหนังสืออะไรเนี่ยทำให้ตัวเองลำบากแก้อริได้เยอะนะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่สิงห์ก็ต้องดูแลตัวเองมากๆเพราะช่วงนี้มีโอกาสเจ็บป่วยอริมันหมายถึงเจ็บป่วยได้อยู่แล้วนะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยแล้วอย่างที่บอกป่วยแล้วป่วยนานดูแลตัวเองเยอะๆทั้งสุขภาพกายทั้งสุขภาพใจเลยนะ วันที่ 20 มกรา เกตจรเข้าราศีพิจิกภพพันธุ ปกติสิงห์เองเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองแต่ว่าพอเกตมาจรอยู่ในภพ พันธุนะอาจจะทำให้คุณขาดความมั่นใจในตัวเองลงบ้างนะแล้วก็ไปจรเล็งเจอกับราหูด้วยนะบางที คิดมากอะคิดมากมายใหญ่โตนะแต่ว่าเกตที่จรโยกพฤหัสเนี่ยทำให้บางทีถ้าใครฝันดีนะฝันเห็นอะไรแปลกๆเนี่ยคุณไปตีเป็นตัวเลขแล้วซื้อได้นะ เกตจรเล็งราหูทำให้ชาวสิงห์เนี่ยค่อนข้างยิ่งถ้าใครมีลูกนะคุณจะตามใจลูกมากหรือว่าอาจจะบังคับลูกแบบไม่มีเหตุผลนะหมายถึงลูกน้องหมายถึงบริวารก็ได้ด้วยนะ วันที่ 30 มกรา ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนสหัชชะจรเข้าราศีมังกรภพอริเห็นไหม งานของชาวสิงห์ก็มีปัญหามีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขนะ สิงห์อาจจะอึดใจในเรื่องของงานหน่อยครับข้องใจหรือคุณมีงานเยอะจนกระทั่งคุณไม่สามารถที่จะทำให้งานมันเสร็จได้ทันตามกำหนดเวลาทำให้อาจจะถูกตำหนิหรือทำให้คุณมีงานค้างเยอะเห็นไหมแล้วศุกร์เจอเสาร์คู่ศัตรูเนี่ยโอ้โหอึดอัดเลยเหนื่อยใจทุกข์ใจ เป็นดวงที่ต้องอดทนนิดนึงช่วงนี้แล้วศุกร์สหัชชะเห็นไหมถ้าติดต่อเจรจาเรื่องงานเรื่องการในตอนนี้นะ ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ดั่งใจแล้วเพื่อนฝูงก็ยังตั้งตัวเป็นศัตรูกับคุณด้วยนะ เสาจรเป็นเกษตรอยู่ในภพอริเรื่องทั้งหมดทั้งหลายที่เกิดขึ้นความวุ่นวายทั้งหลาย กับงานของชาวสิงห์เนี่ยนะทำให้คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาอยู่พอสมควรในการที่คุณจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นให้มันสำเร็จลุร่วงลงไปเพราะเสาก็หมายถึงเนิ่นนานหมายถึงความล่าช้าอยู่แล้วและเสาเขาเป็นดาวธาตุไฟไปอยู่ในดาวธาตุดินเนี่ยถามว่าเสาเป็นเกษตรจริงๆอะมันดีมันทำให้คุณสามารถเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้แต่เรือนธาตุเขาเป็นเรือนที่ ไฟเผาดินทำให้แข็งเนี่ยมันทำให้ดินแตกเพราะฉะนั้นในการแก้ไขปัญหาคุณต้องผ่านความลำบากผ่านความต้องลงแรงเยอะผ่านความเหนื่อยยากผ่านความอดทนอดกลั้นผ่านความเครียดเนาะเรียกว่าต้องอดทนกันแบบสุดๆทีเดียวเชียว นะแต่ว่าข่าวดีอย่างที่บอกยังไงก็แล้วแต่คุณจะผ่านมันไปได้โดยอาศัยระยะเวลานะแล้วปัญหาทั้งหลายทั้งแหล่ที่มันเกิดขึ้นถ้าคุณสู้มันจะทำให้ คุณเก่งขึ้นคุณแกร่งขึ้นคุณจะมีทักษะมีความชำนาญมากขึ้นเพราะว่ามันมีดาวดีๆที่ยังช่วยเหลือสนับสนุนชาวสิงห์อยู่ศุกร์กับอาทิตย์คู่สมพลเห็นไหมมันจะทำให้คุณเก่งขึ้นนะ บางทีสิงห์ก็อาจจะได้ลูกน้องเก่าๆกลับมาช่วยงาน อาทิตย์ทับพฤหัสเป็นเจ้าภพปุตตะและเจ้าภพมรณะ อะไรที่คุณทำมานานๆแล้วมันไม่ใช่นะ บางทีอาจจะต้องตัดสินใจเปลี่ยน ต้องตัดสินใจเลิกแล้วไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ อาจจะเปลี่ยนงานใหม่ เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ใหม่อะไรก็แล้วแต่ หรือธุรกิจที่คุณทำอยู่ ถ้าคุณมีสาขาเยอะๆ หรือมีแผนกเยอะๆที่มันไม่ทำกำไร อาจจะต้องพิจารณาตัดสินใจยุบตัดสินใจเลิก เรียกว่าต้องสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิตนะ สิงห์ปลายเดือนเนี่ยมันมีดาวถึง5ดวงอยู่ในภพอริ มันก็มีทั้งดีและไม่ดี แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงเดือนหน้าเลย จึงอยากให้สิงห์ใช้สติใช้เหตุผลแล้วก็ใจร่มๆนะ เพราะว่ามันมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่รอคุณอยู่อย่างที่บอกนะ เมื่อพฤหัสจรเข้าภพปัตตนิเล็งลักชาวสิงห์ ถึงเวลานั้นเนี่ยคุณจะมีความสำเร็จเรียกว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือจากตอนนี้เลย ช่วงแรกก็ 29 มีนาจนถึงปลายกันยาของปีหน้าอย่างที่บอก แล้วพฤหัสจรกลับมาสักพักหนึ่งแล้วทีเนี้ยจะไปอยู่ยาวอีก1ปีเห็นไหมเป็นโอกาสดีๆของชาวสิงห์ที่รอคุณอยู่ เพราะฉะนั้นปัญหาและอุปสรรคตอนนี้เนี่ยอย่าท้ออย่าถอย เรียกว่าพกใจใส่ใจเลยนะ เอาให้เต็มร้อยก้าวไปเพื่อความสำเร็จที่คุณรอคอยอดทนอีกนิดเดียวสิงห์สู้ๆนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณด้วยหัวใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า